สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้จะพูดถึงดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะครับในราศีมังกร ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปส่งผลกระทบอย่างไรกับคนพฤษภบ้างเนาะเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นมาดูความหมายของคำว่าถอยหลังนะครับ ว่าถอยหลัง เป็นยังไง เกี่ยวข้องอะไรกับดวงดาวนะครับ อันดับแรกเราต้องมาแยกแยะก่อนว่าดาวดวงใดบ้างที่ถอยหลังกับไม่ถอยหลัง ดาวที่ไม่ถอยหลังจะมีดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวราหู และก็ดาวเกตนะครับ นอกนั้นจะถอยหลังทั้งหมด ได้แก่พุธ ศุกร์ โลกไม่เกี่ยวนะครับ เพราะโลกเป็นจุดสังเกตการณ์ แล้วก็ อังคาร พฤหัส เสาร์ และก็มฤตยูนะครับ ก็จะเป็นตัวย้ายทั้งหมดนั่นเอง ทีนี้ การโคจรถอยหลัง มีสองรูปแบบนะครับ แยกเป็นสองรูปแบบเหมือนเดิม รูปแบบแรกเนี่ยก็คือครั้งนี้ และก็จะมีอีกหนึ่งรูปแบบที่กำลังจะมาถึงในอนาคต ดาว มันแล้วแต่นะครับว่าดาวดวงไหนจะ ย้ายราศีเขาเรียกอะไรถอยหลังแบบไหน อันเนี้ยเราค่อยไปว่ากัน แต่อันเนี้ยเราจะพูดแค่ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์จะโคจรครั้งเนี้ยถอยในราศีของตนเอง ตอนนี้ขณะนี้กำลังโคจรอยู่ในราศี มังกรได้ตำแหน่งเกษตรใช่ไหมครับ ดาวเสาร์เขาจะพักองศา ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศา ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆเราเรียกว่า ถอยหลังในราศีโดยการแบบ ตอนแรกดาวเสาร์จะโคจรหลุดราศีมังกรละ แล้วก็โคจรถอยย้ำกลับคืนมา ความหมายมันจึงหมายความว่าเน้นย้ำที่เดิมนะครับ มันคือ เออเน้นย้ำความ ความเป็นดาวเสาร์เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในราศีมังกรภพเรือนอะไรเอ่ย เอ่อ สุภะ ใช่ไหมอืมภพที่เก้าใช่ไหม ใช่นะครับภพที่เก้าดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงสุภะอืมผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ ความสุขความเจริญความก้าวหน้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ รวมถึง อ่า เขาเรียกว่าความสุขด้วยอนาคต มันเป็นสุภมงคลทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวโคจรถอยหลังมันจะได้รับผลเสียเพราะดาวเสาร์เป็นดาวประธานแห่งบาปประเคราะห์เนาะแต่อย่าเพิ่งมันจะมีอีกหนึ่งกรณีที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามาดูก่อน แต่ว่าจะเป็นรอบหน้าไม่ใช่รอบนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นแค่เรื่องเดียวนะครับ เพราะถอยในราศีตัวเองจึงเกิด เรื่องแค่เรื่องเดียวคือสุภะอย่างที่บอกไป แต่ครั้งหน้าเขาจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมอย่างรวดเร็วแล้วโคจรถอยหลังลงมาอีกครั้งหนึ่ง อยู่ในภพเรือนกรรมะการงานการกระทำเวรกรรมใช่ไหมครับพอเดินหน้าปุ๊บแล้วมันถอยหลังลงมาก็เอาการกระทำเนี่ยลงมาสุภะอ่ะคน ราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่อนข้างดีกว่าคนอื่นหน่อยเพราะถอยหลังในราศีที่ดีลงมาราศีที่ดีนะครับแต่รอบหน้านะรอบคือน่าจะเป็นปีหน้าปีนี้ยังไม่มีการถอยหลังอีกครั้งหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะถอยในราศีของตัวเองแต่มันแปลว่า ความล่าช้าความยาวนานเพราะดาวเสาร์แปลว่าการ ล่าช้าเพราะกว่าจะเดินใช้เวลาสองปีครึ่งในแต่ละราศีใช่ไหมครับจึงใช้เวลายาวนานพอมันโคจรซ้ำ เดินหน้าไปแล้วถอยหลังกลับเนี่ยมันหมายถึงช้าคูณ ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเผื่อมันย้ายราศีไปเนี่ยมันคูณ ศูนย์จุดสอง เพราะว่าเนื่องจากว่า ไม่ใช่ ศูนย์จุดสอง ขออภัย คูณสอง ช้านานคูณสองแต่อันนี้ช้านาน ศูนย์จุดห้า เพราะว่าเนื่องจากว่า มันถอยในราศีของตัวเองเฉยๆทีนี้ ความหมายของดาวถอยทั้งหมดนะครับมีความหมายคำว่าล่าช้าคำว่ายาวนานดาวเสาร์บวกคำว่ายาวนานเข้าไปนะครับล่าช้าแล้วยังยาวนานอีก แล้วคือสี่เดือนลืมบอกไป ตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนเอ่อขอโทษใช่ใช่เก้ามิถุนายนหกห้าถึงนับไปสี่เดือนนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาหกตุลาคมหกห้าโดยประมาณถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดเพราะเนื่องจากว่าเห็นแบบแบบ แบบเดียวอาจจะ แต่คิดว่าจำไม่ผิดอืมประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยไปเน้นย้ำในคลิปอื่นเพิ่มเติมเนาะอย่าเพิ่งฝึกวันที่นะเอาประมาณนี้แล้วก่อนเนาะ ก็รู้แต่ว่าเดือนมิถุนายนไปก่อนนับประมาณสี่เดือนนะครับแต่ยัง กลัวผิดพลาดเรื่องของวันที่แต่คิดว่าไม่ผิดอืมประมาณนี้เนาะทีนี้ ดาว เสาร์ถอยหลังเนี่ยมันหมายถึงการได้รับ คือข้อดีคือการได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่การได้รับโอกาสไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนเพราะเนื่องจากว่าการถอยหลังครั้งเนี้ยย้อนหวนคืนอดีตทุกคนแต่มันไม่ได้คืนอดีตหรอกครับแต่ว่าเสมือนหนึ่งหมายถึงการได้ ได้กลับไปสะสางสิ่งที่มันเคย ทำไว้แล้วมันค้างคาอืมทีนี้ถามว่ามันคืออะไร ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวกรรมเก่า คำว่ากรรมเก่าในที่นี้หมายถึงการกระทำในชาตินี้ที่ผ่านมาแล้วที่คุณเคยทำมาแล้วอะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัวแทนแห่งโทษทุกข์ไงทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ยังไงดาวเสาร์ก็ให้โทษไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะของภพสุภะเอ่ยภพ กัมมะเอ่ยยังไงก็ให้โทษ และก็ให้คุณประโยชน์ไม่เต็มร้อย สูงสุดก็แปดสิบ นะครับประมาณนั้น คำว่าโทษทุกข์คืออะไร ดาวเสาร์แปลว่าโทษทุกข์ก็อาจจะได้แต่มันไม่ใช่ตัวจุดที่สำคัญของความเสียหายของดาวเสาร์คือที่เป็นดาวปะปะเคราะห์เนี่ยครับหมายถึงความเหนื่อยลำบากยากแค้นแสนเข็ญ ล่าช้า ยาวนานมันคือความหมายนี้เหนื่อยหนักแบกภาระครับอืมแต่ว่าคำว่าร้ายเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าคำว่าร้ายเนี่ยมันต้องไปสัมพันธ์กับอริมรณะวินาศครับแปลว่ามันมีอุปสรรคล่าช้าแล้วเป็นอุปสรรคหรืออุปสรรคเกิดขึ้นแล้วเกิดความล่าช้าเนี่ยมันต้องไปเกี่ยวข้องกับภพเรือนภพเรือนเป็นตัวบอกว่ามันร้ายหรือไม่ร้ายแต่ดาวเสาร์ไม่ได้ให้ร้ายดาวเสาร์อ่ะ แค่หมายถึงมันต้องเกิดโทษทุกข์นะมันจะต้องเกิดความเครียดวิตกกังวลเหนื่อยหนักแบกภาระอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย อย่าอย่ามองดาวเสาร์ร้ายเกินไปเนาะเราคือหลายคนกลัวดาวเสาร์เพราะ คือรู้วิชาโหราศาสตร์แล้ว ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ก็เลยกลัวกันตามจริงเนี่ย คำว่าโทษทุกข์ของเราเนี่ย มันเกิดจากการกระทำของเราเองนี่แหละครับไม่ต้องกลัวถ้าเราคิดว่าเราทำดีที่สุดเรามีความรู้ทุกอย่างก็แก้ไขได้ทุกอย่าง แล้วก็เลือกคนที่ถูกคือเบสพื้นฐานนะครับ มันมีจุดอยู่ จากที่ผมพยากรณ์แล้วสืบเนื่องสืบดูหรือแบบตกผลึกคำพยากรณ์กันดูดวงมามาเนี่ย ผมคิดว่าวิธีการแก้ไขปัญหามันก็ไม่ได้ อะไรนะ วิธีการคือเลือกคนที่ถูกในชีวิตเราอะต้องคบเลือกคบคนถ้าคบคนถูกต้อง ชีวิตก็ดีไปเกือบครึ่งแล้วครับเพราะเขาจะช่วยเหลือเราได้อืมและไม่สร้างปัญหาให้เราด้วยนี่คือไม่มีตัวอุปสรรคขัดขวางหรือมีผู้ช่วยเหลือได้อะไรประมาณนี้อย่างน้อยไม่ช่วยไม่เป็นไรแต่ขอแค่ไม่ขัดแข้งขัดขาเราใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวไม่มาเอาผลประโยชน์กับเราอะไรประมาณนี้มีแต่ผู้ให้หมายถึงเป็นผู้ให้เราแทนแต่ไม่ใช่เป็นคนที่เอาผลประโยชน์จากเราอะไรแบบนี้ครับนี่คือการเลือกคนที่ถูกพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งคือการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราเอง ตัวเราเราบังคับตัวเองยังไม่ได้จะไปหาความดีความงามจากคนอื่นเขาได้อย่างไรใช่ไหมครับในเมื่อตัวเราคิดเองทำเองเลือกเองบังคับเองได้ในเมื่อเราทำเองยังไม่ได้แล้วจะไปพึ่งใครอย่าไปจะไป รอพึ่งใครใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยต้องตั้งสติ กับ mindset ส่วนนี้ให้ได้ก่อนเราต้องรู้ mindset ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะโชคดีก่อนที่เราจะรวยก่อนที่เราจะอะไรเราต้องมีตรงจุดนี้ก่อนถามว่าสเปะสปะอย่างอื่นได้ไหมรวยได้ไหมรวยได้อันเนี้ยยอมรับบางคนเนี่ยกะโหลกกะลาแต่ก็รวยได้เหมือนกันหมายถึงอะไร รวยแบบทางลัดน่ะอืม ทางสีเทาสีอบายมุขหรือบางคนก็ ลุ้นโชคแล้วได้นั่นแหละครับประเภทประเภทนั้นอืมก็คือหมายถึงว่าแบบไม่ได้ใช้ความคิดในการที่ได้มันมาแต่มันจะเสียออกไปง่าย เห็นหลายคนนะครับแต่ผมขอไม่พูดพาดพิงถึงคนอื่นเพราะมันจะเหมือนเป็นการที่แบบ เขาเรียกอะไรอะยกตนข่มท่านอะไรประมาณนี้ตัวผมก็ไม่ได้ดีอะไรนักหรอกครับแต่แค่ว่าเรารู้หลักเราก็บอกไปเรามีสติสัมปชัญญะณขณะนี้มีความรู้ในเรื่องนี้ก็พูดออกไปแต่ตัวเราจะทำได้หรือไม่ได้มันอีกเรื่องนะครับ บางคนบอกว่าอ๋อ เป็นหมอดูคงจะวิเศษมากสินะอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ไม่ ออกตัวกันเลยนะว่าคำพูดของผมน่ะเป็นหลักเป็นการจากทฤษฎีแต่ว่าผมจะทำได้หรือไม่มันอีกเรื่องนะครับเขาถึงบอกไงว่า นักพยากรณ์ไม่ได้จะรวยได้เพราะดวงเราไม่ได้รวยอืม ถ้าดวงรวยก็รวยได้เหมือนกันแต่ถ้าดวงไม่ได้รวยก็คือไม่รวยครับเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ย บางคนบอกว่าเอ้าหมอดูดูได้ก็รวยไปแล้วสิทำไมต้องแบบมาดูคนอื่นอยู่เลยต้องอยู่ก็ใช่ไงถ้ารวยได้ก็รวยไปแล้วสิทำไมต้องไปนั่งดูคนอื่นก็เพราะว่าส่วนมากคนที่ดูนักพยากรณ์ส่วนใหญ่จะไม่ได้รวยครับเพราะอะไร หากินกับคนทุกข์คนยากคนจนครับ คนรวยเขาเรียนเออเขาดูฮวงจุ้ยก็พวกฮวงจุ้ยหนุนรวยพวกที่เป็นซินแสหนุนนะครับแต่คนที่เป็นนักพยากรณ์เนี่ยเดือดร้อนจะเก็บเงินเยอะก็ไม่กล้าเก็บ จะเก็บเงินมากเขาก็ไม่มีเงินจ่ายอย่างเงี้ยครับแล้วจะรวยยังไงถูกไหมดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าเวลาพวกคุณพูดมาเนี่ยพวก นักพยากรณ์ก็สะดุ้งนะก็สะอึกนะกับคำพวกเนี้ยแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า พื้นฐานคือคนมีความทุกข์อะครับมันเหมือนเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะอย่าอย่าลืมว่าเราไม่ได้อยากได้เงินอย่างเดียว จริงอยู่ว่าเงินเอามาเอามาแค่อะไรอาชีพแต่ว่าเราทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเมื่อเรามีความรู้เราก็อยากช่วยให้ทุกคนเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ใช่ไหมครับอืมแต่พื้นฐานเองต้องอยู่ที่ตัวพวกคุณเองด้วยในการแก้ไขในการปรับปรุงเหมือนกันให้ยาไปอะครับหมอเนี่ยให้ยาไปกินไหม ถ้าไม่กินก็ไม่หายนะอย่างเงี้ยครับเออดังนั้นเนี่ยจะไปฝากความหวังกับแพทย์อย่างเดียวไม่ได้ โรคจะรักษาหายได้ต่อเมื่อคุณต้องทำตามและก็ต้องทำตามกฎอย่างเคร่งครัดด้วยอย่างเช่นให้กินยาเช้าเย็นไม่ใช่กินแค่มื้อเดียวแล้วบอกเอาไปเททิ้งแล้วบอกว่ากินหมดแล้วอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่นะมันมีนะประเภทพวกเนี้ยดังนั้นเนี่ยตัวเองทำดีที่สุดหรือยังแล้วมาโทษแพทย์โทษใครอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องนะนักพยากรณ์ก็เช่นเดียวกัน บอกว่าดีดีดีไม่เห็นจะดีเลยเอาคุณทำหรือเปล่าล่ะใช่ไหมล่ะครับอืมก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะทีนี้ความหมาย ของดาวเสาร์เนี่ยมันคือเต่านะครับ เต่าคืออะไรทำไมถึงเราบอกว่าเต่าคือบางคนโบราณอาจารย์อาจจะบอกว่าเป็นนาคเป็น งูเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมคิดว่าผมก็ไม่ลบล้างนะแต่ว่าผมคิดว่าเต่าเหมือนที่สุดเพราะเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ย เอ่อ ศึกเขาเรียกอะไร เปรียบเทียบศึกษาแล้วนะครับลองลองมาฟังดูว่าจริงหรือเปล่าเสาเนี่ยมันแปลว่าช้าเต่าเดินช้าไหมครับ ดาวเสาร์แปลว่าเหนื่อยหนักแบกภาระถามว่าเต่าเนี่ยมันต้องแบกกระดองทั้งชีวิตถามว่ามันหนักไหมครับ กระดองแข็งๆหนักๆนั่นน่ะเต่าชั่งกิโลกี่กรัมใช่ไหมครับเป็นกิโลก็มีเนี่ย ยิ่งเต่าทะเลยิ่งเบ้อเร่อเลยครับไม่รู้หนักกี่กิโลสิบหลายสิบกิโลเออดังนั้นเนี่ยหนักมากคนยกแทบจะไม่ขึ้น ตัวใหญ่แทบจะเท่าคนแล้วอะนั่นแหละครับนั่นแหละคือนี่แหละดาวเสาร์เป็นเต่าอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า ความดีของดาวเสาร์คืออะไรความมั่นคง ดาวเสาร์แปลว่าคือมาจากธาตุดินราศีมังกรแปลว่าความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ในภายหลังแต่ อดอยากอัตคัดตั้งแต่แรก ก็เหมือนก็เหมือนเต่าอะครับที่ต้องแบกกระดองมันไปแต่สุดท้ายเต่าได้อะไรครับ เต่าได้ความปลอดภัยจากกระดองใช่ไหมเพราะตัวมันนุ่มนิ่ม มันไปโดนไอบาดเลือดออกตายหมดแล้วแต่ว่ากระดองมันช่วยชีวิตมันไว้ เห็นไหมครับมันแบกความมั่นคงของมันมันแบกความ คือมันก็งอกออกมาตั้งแต่ตอนเกิดใช่ไหมครับจนตายเลยแล้วเต่าอายุยืนด้วยนะเสาก็อายุยืนเพราะเสาแปลว่าความยาวนานดังนั้นเนี่ยแปลว่าอายุยืนและอย่างหนึ่งคือ เต่าเนี่ยมันเป็นของหนักๆกระดองอะเนาะเสาก็แปลว่าหนักหนักอึ้งเลยภาระอันหนักอึ้งอะแล้วเสาแล้วเต่าก็แบกกระดองไปทั้งชีวิตมันก็คือความหนักที่เต่าต้องแบกรับแต่ข้อดีคือความมั่นคงของมันก็เหมือนกับหลักทรัพย์หลักฐานของมนุษย์เรานี่แหละครับที่ดาวเสาร์จะให้ได้เห็นไหมครับเนี่ยคือการเปรียบเทียบที่แบบเออมันถูกหมดเลยอ่ะมันมันเต่าอ่ะผมมองยังไงก็เต่าอ่ะเสาอ่ะนะครับก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นเสาทีนี้ถามว่า มันมันถอยหลังในราศีมังกรมันหมายถึงอะไรในภพเรือนสุภะ หมายถึงความสำเร็จของเราเหมือนจะ คือเหมือนกับคุณกำลังจะเข้าเส้นชัยลู่วิ่งอะครับเปรียบเทียบง่ายๆเรากำลังจะวิ่งถึงเส้นชัยแล้วแต่เราหกล้มครับ เหมือนอย่างนั้นเลยอาจารย์บอกเลยว่าดาวเสาร์ถอยหลังเหมือนเหมือนคนตัวใหญ่ล้มนะครับแล้วมันลุกยาก อืม มันเหมือนคนคนตัวใหญ่หมายถึงคนอ้วนก็ได้นะอันนี้ไม่ได้เหยียดนะแต่หมายความว่ามันลุกยากครับสำหรับคนอ้วนคนใหญ่อะเพราะว่าไม่เหมือนคนตัวเล็กๆผอมบางพอล้มปุ๊บมันก็ลุกขึ้นทันทีได้ใช่ไหมครับแต่คนคนร่างอ้วนร่างใหญ่เนี่ยกว่าจะลุกขึ้นมาได้มันใช้เวลาดังนั้นเนี่ยกว่าจะค้ำตัวเองขึ้นมาได้อืมนั่นแหละ ก็อย่างนั้นแหละครับมันก็แปลว่า ความล่าช้ายาวนานทำให้ มันถูกผัดถูกเลื่อนออกไปอีกแทนที่กำลังจะคว้าเส้นชัยแต่กลับ เหมือนเหมือนไม่ถามว่าได้ไม่ได้นะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรโชคดีที่เป็นเกษตรยังไงก็ได้ เออบอกเลยว่าบังคับว่าได้แต่ ล่าช้าออกไปอีกนะครับเหมือนจะได้ตำแหน่งอ่ะยังไม่เซ็นอนุมัติหรืออะไรใดๆนะครับมันจะต้องมีเรื่องปัญหาให้เข้ามาให้เราต้องทุกข์ใจกับมันอืม นี่แหละคือความหมายสุภะหมายถึงตำแหน่ง ตำแหน่งที่กำลังจะได้ ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญจังเลยกว่าจะได้พอจะได้หน่อยก็อ่ะถูกผัดถูกเลื่อนอีกเนี่ยครับ ใครที่จะได้ในช่วงมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าแย่ ถือว่า เข้าดวงเลยคือแบบ อืมแทนที่จะได้แต่กลับกลายเป็นว่ารอก่อน โลกเลื่อนครับเลื่อนแล้วเลื่อนอีก อะไรประมาณนี้ครับมันก็คือหมายถึงว่าต้องรอครับมันทำอะไรไม่ได้มากกว่าคำว่ารอนะดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยแล้วมันเครียดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังสุภะเนี่ยมันหมายถึงความสุขความเจริญของเราดังนั้นเนี่ยพอมันยืดออกไปอีกกลายเป็นว่าแบบเคยไหมครับแบบ เรากำลังจะซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเรากำลังจะซื้อได้ของหมดอย่างเช่นเราไปไปจองอ่า ไอโฟน รุ่นใหม่ล่าสุด เผอิญว่าของหมดสต็อก ต้องรออาทิตย์หน้าเข้าอย่างเงี้ยครับ เออคือความฝันมันถูกหักขนาดเก็บเงินได้แล้วนะกำลังจะไปซื้อแล้วนะมีเงินแล้วนะจะซื้อวันนี้ก็ซื้อได้นะอย่างเงี้ยครับแต่ของหมดนั่นแหละมันเป็นแนวนั้นเลยก็คือถูกถอยห่างออกไปอีกความสุขของเราก็เลยแบบอืม เฟลไปเลย ไม่รู้ตกลงจะอยากได้อยู่หรือเปล่ายังอยากจะได้อีกไหมอะไรแบบนี้ครับมันคืออย่าง อย่างมากสุดก็สี่เดือนอะอย่างน้อยสุดก็ไม่รู้อะเมื่อไหร่แล้วแต่คน อืมบอกไม่ได้ อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแนวนี้เนาะดังนั้นเนี่ย คือผู้ใหญ่จะช่วยเหลือก็ต้องรอต้อง ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนต้องอะไรเงี้ยเพราะเสาร์แปลว่าเหนื่อยหนักแบกภาระไม่ได้ง่ายๆครับทุกอย่างจะต้องแบกภาระหรือบางคนเนี่ย เอาเงินรวบรวมดาว มือถือคือหมายถึงว่าแบบเป็นหนี้อะครับ เพื่อที่จะให้ได้มือมือถือหรือได้บ้านอสังหา แต่มันคือการผ่อนระยะยาวแบบหนักทั้งชีวิตเลยคือเหมือนกับแบบผ่อนสามสิบปีห้าสิบปีอย่างเงี้ยครับมันคือภาระนะครับดาวเสาร์คือภาระไงภาระหนี้สินที่ยาวนานเหลือเกินกว่าเราจะได้สิ่งนั้นเออสุภาดังนั้นจึงหมายถึงว่าแบบ บ้านกว่าจะได้กว่าจะมีอสังหาไงดาวเสาร์ ก็กว่าจะได้ก็อืมเป็นหนี้ระยะยาวนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแนวแนวนี้เนาะยังไงก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปอะครับแล้วไปดูนะว่าดาวเสาร์ของเราอะในพื้นดวงชะตาของเราอะต่อให้คนเกิดราศีพฤษภเหมือนกันลัคนาพฤษภเหมือนกันแต่เราจะได้เรื่องคนละแบบกันเพราะดาวเสาร์ของเราไม่อยู่ที่เดียวกันอย่างผมเนี่ยอยู่เป็นอุดราศีมังกรเอ้ยขอโทษราศีตุล บางคนอยู่เป็น นิดราศีเมษบางคนอยู่เป็นประราศีกรกฎบางคนอยู่เกษตรราศีมังกรอย่างเงี้ยครับบางคนอยู่ราศีพฤษภเป็นมหาจักรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ครับว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนมันก็จะถอยหลังในเรื่องนั้นๆแหละและอย่างหนึ่งมันจะย้อนกลับไปหาอดีตในสิ่งที่มันแบบ ทั้งดีและเสียอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยทำอะไรมาในอดีตทำดีหรือทำไม่ดีคุณทำถ้าคุณเจอแต่เรื่องดีๆ ทุกอย่างจะถอยหลังไปเจอแต่เรื่องดีแต่ถ้าคุณทำไม่ดีไว้เรื่องจะถอยหลังไปสู่สิ่งที่มันไม่ดีกลับหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะกลายเป็นว่าดวงดาวบอกแค่ว่ามันจะถอยหลังไปเจอสิ่งที่มันเคยผ่านไปแล้วนะในอดีตกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ที่ว่ามันจะทำให้เราเจ็บปวดใจหรือจะทำให้เราดีใจกับคนที่จากไป แล้วต้องได้มาเจอใหม่ ถามว่าคุณทำอะไรไว้ในอดีต สิ่งนั้นจะตามมา ดาวเสาร์จึงหมายถึงคำว่ากรรมเก่า การถอยหลังของดวงดาวจึงหมายถึงว่ากรรมตามทัน หรือต้องชดใช้กรรมในสิ่งนั้นเหมือนกัน อีกครั้งหนึ่ง อ่า กลายเป็นว่าแบบบางทีเจอเจอเก่าก็ได้ หรือบางทีจะต้องได้กลับไปที่ที่เก่าอย่างเงี้ยครับ อะไรบางอย่าง แล้วแต่ว่าดาวเสาร์มันอยู่ที่ไหนอะครับ มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องนั้นเนาะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะมีทั้งเหมือนกันและต่างกัน คำว่าเหมือนกันหมายถึงสุภะ ก็อย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่เหมือนจะได้ แต่กลับถูกหักถูกเลื่อนออกไป ทำให้เรากว่าจะได้สิ่งสิ่งนั้น ยังยกตัวอย่าง iPhone เมื่อกี้หรือบ้านน่ะนะครับ ที่ที่ไปเป็นหนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่า ส่วนอื่นก็อาจจะเป็นแค่องค์ประกอบ เพราะมันอยู่แค่สี่เดือนเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมาย เพราะมันอยู่ในราศี ถอยในราศีตัวเองเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแนวๆนี้เนาะ ยังไงก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้เนาะ ยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ